Это центр Красноармейска. Российская армия его зачистила.
คลิปวิดีโอที่ออกมาเผยแพร่ในฉบับเต็มนะครับผมนะภาพจากเมือง Pokrovsk นะครับผมตอนนี้มีภาพแรกออกมาจากเมือง Pokrovsk เป็นที่เรียบร้อยครับผมที่ถูกทหารรัสเซียยึดซึ่งหมายความว่าเมืองนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของทหารรัสเซียครับผม แล้วก็มีคำพูดของปูตินนะในการประชุมกับกองทัพรัสเซียประกาศว่าจำเป็นต้องสร้างเขตปลอดภัยตามแนวชายแดนในพื้นที่ความรับผิดชอบของกลุ่มทหารภาคเหนือครับผมเป้าหมายในเชิงลึกในพื้นที่การสร้างเขตปลอดภัยนี้หมายถึงการควบคุมพื้นที่ชายแดนติดกับรัสเซียครับผมของภูมิภาค Kharkiv Sumy นะครับแล้วก็ Chernihiv อีกด้วยนะผมนี่จะเป็นคลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่มาจากกองทัพรัสเซียครับผมที่มีการเอามาลงหลายๆกลุ่มเทเลแกรมแล้วก็ในข่าวของรัสเซียหลายๆช่องครับผมคือจริงๆแล้วเมืองนี้ก็ถูกโจมตีมาอย่างยาวนานมากนะฮะซึ่งทหารยูเครนเนี่ยก็ต้านพอสมควรนะใครที่ติดตามช่องผมมาก่อนหน้านี้ก็จะเห็นผมทำเมือง Pokrovsk ค่อนข้างที่จะบ่อยมากนะครับแล้วก็มีการต่อสู้กันอย่างหนักหน่วงเลยนะไม่ว่าจะเป็นชนิดของโดรนที่วันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าพันลำนะผมในการโจมตีนะผมซึ่งเป็นอะไรที่น่ากลัวอย่างมากเลยนะครับทั้งทหารในภาคพื้นดินนะที่เราดูดูคลิปกันมาว่าเสียงโดรนเนี่ยโจมตีแทบจะทุกวินาทีเลยนะผมนะก็จะต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปครับผมตอนนี้ครับ